เมื่อนี้เป็นวันเสาร์เนาะเ่าว่นไดก้ค้ายเครื่องเฮอสิไปเก็บมะกะทนันมากินเมีียงกันจะ้ะบ่า้าวพออากาศขึ้นหนาวเฮามีสมุนไปนำสมุนสมุน <laughs> สมุนปุ๊บไปเิ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกัน ไปเลยเส็นทางของเราอย่างดีดีรถจีตัมอุ้มดีดีอุ้มนองดีๆเอาอุ้มไปทางเขาวย่งอีกติวหลย่ไปีหอดไปกันอ๋อไปกันเอาเร็วๆองางเงียบเร็วหมดอ่ะเอาไมโอ้โหไดหมดแล้วไมเราจะตรงยางัขาฟป้าเลยนะเอาเหนักแล้วหนักแล้วเอามั้า เก็บเลยเก็บอู้สุกไรเลยเดี๋ยวจะพามาเบิ่งมากระทันหัวก่อนมามันสุกค่ะพี่ลีนี่นะอันนี้สุกแม่งจะแต่ก็สุกเรื่องสักเดือนเดือนเดียวที่แท้แบบนี่ขณะเก็บกินเลยเอาเขปิดมปิดมันกับโบเซ่อันนี้มันสุกก็เป็นเรื่องเดือนเดียไงเอาเก็บปักยอยู่นี่โอ้โหเอาวางปิดใส่ทุงยางเด้ ตองยังต้ใส่ตัวโหดร้ายเลยไงอาวระวังน้ำใส่ทงยางจ้ะตัวนี้ทั้งงสุกเรองแักเลยปิดหมัสุกเดิมแบบซี่เรืองเดิเนี่ยมลายแหงมังอ้อปิดไปน้ำกินไปน้ำมาเดา้ากรบสิบกันหนุกใหแหงระขันเป็นเองธรรมศาสตร์ เอาก็บกยมันไปทางคุณแล้วเิทางีทางไปนี่ขเจ้าเลี้ยงวยอเดีอากาศเย็นๆปหนึงแบบวิวรรมาสิแหงแล้วท่กัซุกล่จะทลเบิ่งอีกเดี๋ยวเก็บมาทันีนนักดึงก็บุกมาจรงถึงนะนี่มาซุกี่วน้ ใส ock, bills, p p actually, ่มาตัวอันน oh, <Wow. S 1> <medi> ี้ด oh, ึงโดนเลงือกจังไปเลยไปกับนี่เลไปเลนี่เอาโอเคไปใสแดดแหละเดี๋ยวแดดเดี๋ยวซาวแดดแต่อากาศอากาศอุ่นดีว้หมักอากาศแบบชี่เย็นๆหน่อยหนึ่งอุ่นๆกะม้าเกลี่ยหมักกระทานแบบนี้นะหมักกระทานกับแบบโคตรโคตรลายแบบนี้นะม่วนแห้งไม่แต่หมักซุกๆใหญ่ๆซุกโคตรลายเลย เอาเอเก็บนี่ไม่ตัวน่วยใหญ่ๆนี่อทางใหญ่ทางซุกนี่เก็บเอานุ่นนุ่น่นให้่งเก็บเอานี่อ้เยีออว้าใส่ทงไว้ฮิตโอ้หนี่พอนะใส่ทงเยไปรีกินมัน ค,คือคือมาปังอังตอนนี้นะเอาเงยหน้าขึ้นหนนี่เหรเห็แบบนเลยบอลเลีลยนมันหนักมัแบบนกระทันหัแห้งเรอะพี่น้อแยบบอ๋อบ้าดิบ้าดิบเา,าจะยังสิทายหูเอาเลยหนึงง <c oughs> ่งชังเออตายเมื่อ